ดิฉัน Sasinan ธรรมนิฐินันท์ ทนายแจม ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต สิบเอ็ด พรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะ ก่อนที่ฉันจะเข้าสู่การอภิปรายสนับสนุนการจัดตั้งพรบนิรโทษกรรมในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเท้าความสั้นๆค่ะ ทนายแจมนะคะ หลายคนรู้จักดิฉันในฐานะของทนายความสิทธิมนุษยชน ในระหว่างหลังการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันเป็นทนายความคนแรกของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ก่อตั้งหลังการรัฐประหารเพียงแค่สองวันค่ะ และหลายๆท่านในสภาแห่งนี้อาจไม่เคยทราบว่าก่อนหน้านั้นดิฉันเองก็เป็นนักเคลื่อนไหวเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองมาก่อน เคยเข้าร่วมการชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงหลายครั้ง หลังการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นดิฉันอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ สิบเจ็ด ปีผ่านมาปัจจุบันคำนำหน้าของดิฉันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากแจมนะคะมาเป็นทนายแจม จากทนายแจมปัจจุบันเป็นสสทนายแจม หรือสสแจม ดิฉันเชื่อเสมอว่าทุกความเห็นต่าง จะมีความหวังดีต่อประเทศเสมอไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็ตาม แม้จะมองคนละมุมเห็นคนละอย่าง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าทุกคนต่างหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกันทั้งสิ้น ท่านประธานคะ การทำหน้าที่ทนายความให้กับผู้ชุมนุมมาตลอดกว่า สิบ ปีนี้ ได้ทำคดีการเมืองหลายสิบคดี ทำให้ดิฉันเห็นพลวัตของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ดิฉันสัมผัสมาแล้วทั้งสิ้นค่ะท่านประธาน ทั้งความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น กับนักโทษคดีการเมือง อภินิหารทางกฎหมายต่างๆ การละเมิดสิทธิประชาชนโดยรัฐ ความไม่เท่าเทียมกันระหว่างรัฐ ผู้มีอำนาจและประชาชนทั่วไป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันวิ่งไปมาหลายที่ค่ะ ไปศาล ไปสถานีตำรวจ ไปเรือนจำ ไปศาลทหาร ดิฉันเจอท่านจตุรนต์ครั้งแรกก็ที่นั่นนะคะ ขออภัยที่เอ่ยนาม ดิฉันไปเยี่ยมลูกความของดิฉันหลายครั้งค่ะ ไปเรือนจำมาก็หลายรุ่น จากรุ่นปี ห้าเจ็ด นะคะ คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา นะคะ จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สรรพนามเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ จากทนายแจม เริ่มมาเป็นพี่ทนายแจม เริ่มมาเป็นทนายแม่ก็มีค่ะ ดิฉันจึงเริ่มเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าไม่ช้าหรือเร็วความเปลี่ยนแปลงมาถึงแน่นอน นักโทษคดีการเมืองแต่ละคนดิฉันสบตามาแล้ว ไม่ต่ำกว่าร้อยคู่ ดิฉันนั่งกับพวกเขาข้างๆ ในบทบาทของทนายความมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้ง ดิฉันเป็นทนายความ ร่วมกับทนายอานนท์นำพา มาหลายคดีค่ะ พวกเขาเหล่านี้คือคนธรรมดา คนหนึ่ง ที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องทางการเมืองเพียงแค่หวังว่า ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ ยุคทมิฬแห่งการรัฐประหารผ่านไปแล้วค่ะท่านประธาน แต่ยังมีผู้ต้องหาคดีทางการเมืองจำนวนไม่น้อยที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในเรือนจำและบางคนกำลังรอการตัดสินนับถอยหลังที่จะเข้าเรือนจำไปทีละคนทีละคน หากถูกตัดสินว่าผิดบางคนนะคะ หลายคดีรวมกันแล้วต้องถูกจำคุกไม่ต่ำกว่าร้อยปี ท่านประธานคะ ต่อหน้าสภาอันทรงเกียรตินี้ ดิฉันในฐานะของทนายความของพวกเขาไม่สามารถทอดทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังได้แม้แต่คนเดียว ลูกความคนหนึ่งของดิฉันเคยบอกกับดิฉันว่า ถ้าวันนี้ไม่กล้าฝันเราจะคิดถึงอนาคตวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันเคยไปเยี่ยมลูกความคนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเขาเป็นเด็กและเยาวชนเช่นกัน น้องผู้หญิงคนนี้บอกกับดิฉันว่า พี่คะ หนูไม่เคยคิดเลยว่า ผู้ใหญ่ในประเทศนี้จะใจร้ายกับพวกเขาได้ขนาดนี้เพียงเพราะพวกเขามีความเชื่อความฝันว่าประเทศเปลี่ยนแปลงได้ ใช่ค่ะเพียงเพราะเขาเชื่อและฝันว่าประเทศเปลี่ยนแปลงได้จึงถูกสิ่งที่เรียกว่าอำนาจในประเทศนี้เฆี่ยนตี ถูกอดีตที่กลัวการมายืนของอนาคต ล่ามโซ่เอาไว้หวังว่าจะต่อเวลาชีวิตของพวกเขาอีกสักนิดไม่ให้เวลาเดินไปถึงวันพรุ่งนี้แต่ประธานคะท่านประธานคะวันพรุ่งนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ๆหากยังมีชีวิตหากยังมีคนที่เชื่อในแบบเดียวกันค่ะ การอภิปรายในวันนี้ ดิฉันต้องการจะยืนยันในหลักการอย่างหนักแน่นว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้ไม่ใช่การช่วยเหลือคนที่ทำผิดไม่ใช่การทำผิดให้เป็นถูกแต่เป็นการคืนความยุติธรรมคืนความปกติให้กับสังคมให้กับประเทศของเราให้แก่ผู้ที่แสดงความเห็นทางการเมืองไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็ตาม ให้พวกเขาได้กลับมาใช้ชีวิตในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างที่ควรจะเป็น นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนในที่นี้ในฐานะนักการเมืองพึงกระทำพึงปฏิบัติโดยไม่ควรต้องคำนึงถึงข้อหาใดๆเพราะหากเราไม่ปิดตาข้างหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าการยัดเยียดข้อหากล่าวหาต่างๆเป็นการสร้างภาระในคดีเพื่อให้พวกเขาหยุดเคลื่อนไหวปิดปากประชาชน มูลเหตุจูงใจทางการเมืองจึงเป็นหลักการสำคัญในการพิจารณาเพื่อนำคดีเข้าสู่คณะกรรมการตามพรบในฉบับของพรรคก้าวไกล ท่านประธานคะที่ฉันอยากฝากไปยังเพื่อนสมาชิกทุกคนในสภาแห่งนี้ ซึ่งหลายๆคนในนี้นะคะ เคยเป็นแรงบันดาลใจของดิฉันมาก่อน บางคนตอนนี้ก็ อายุเท่าคุณปู่คุณย่าอายุเท่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ดิฉันให้ความเคารพทุกท่านจากใจและด้วยเหตุนี้จึงอยากชวนทุกท่านค่ะ อยากชวนทุกท่านให้มองกลับไปยังประชาชนโดยไม่ต้องแปะป้ายว่าพวกเขา ใส่เสื้อสีอะไร เลือกพรรคอะไรมีความคิดการเมืองแบบไหนต่อสู้เรื่องอะไรแต่เขาเหล่านั้นคือประชาชนที่มีความเชื่อความกล้าที่จะพูดและมีความเชื่อว่าประเทศเราเปลี่ยนแปลงได้นำเสนอแนวคิดทางการเมืองด้วยความกล้าหาญแลกมาด้วยอิสรภาพและชีวิตของพวกเขา เพราะนี่คือเหตุผลที่ทำให้พวกเรามีที่ยืนในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะทำให้สภาเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ดิฉันแนะนำของพรรคก้าวไกลจึงขอร่วมสนับสนุนญัตตินี้เพราะหลังจากการอภิปรายครั้งนี้ดิฉันยังอยากกลับไปสบตาประชาชนได้อย่างไม่ละอายแก่ใจ สภาอันทรงเกียรตินี้นะคะท่านไม่ได้วัดว่าเราใส่รองเท้าอะไรแต่งตัวแบบไหน แต่ดูว่าเราได้ใช้สภาแห่งนี้พูดแทนประชาชนทำเพื่อประชาชนและให้เกียรติประชาชนอย่างไร การขยับเรื่องนิรโทษกรรมของสภาในครั้งนี้ จะเป็นการชำระประวัติศาสตร์ทางการเมืองทำลายปีศาจในโลกยุคเก่าและเดินหน้าเข้าสู่อนาคตด้วยกัน และการอภิปรายครั้งนี้ของทุกท่านจะเป็นเหมือน digital footprint ที่อนาคตขอให้พวกท่านทุกคนกลับมาดูได้อย่างไม่ละอายตัวเองขอบคุณค่ะท่านประธาน